ผ่านไปแล้วสองนาทีนะคะ ที่ท่านผู้บริหารวาริชภูมินะคะ ทางท่านผู้บริหารท้องถิ่นนะคะทั้งห้าตำบลนะคะท่านสาธารณสุขอำเภอนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทางพังโคนกุดบากนะคะนิคมน้ำอูนนะคะและก็นะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะโดยเฉพาะท่านสาธารณสุขอำเภอวาริชภูมินะคะนายกมลตรงศิรินะคะ
อ่านะครับนักปั่นของเรานะครับก็ได้ปั่นออกไปจากจุดปล่อยตัวแล้วนะครับไม่หยุดเลยคือไม่เลี้ยวซ้ายแล้วก็วิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะครับ
อ่านักวิ่งก็ออกแล้วครับ นักวิ่งออกแล้วนักวิ่งออกแล้ว เยอะมากมากเยอะมากมาก
ก็ขอเรียนเชิญนะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมนะครับเดินวิ่งนะครับไปพร้อมกับนักวิ่งนักเดินแล้วก็นักปั่นนะครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งกิโล
หลังๆมาเดินแล้วครับเดินแล้วหลังๆมาเดินแล้ว หลังมาเดินแล้วหลังๆมาเดินแล้ว ไม่วิ่งแล้วครับ สวัสดีครับ หลังมาเดินแล้วครับ เยอะมากเยอะมาก
ผมตลอดระยะทางนะครับเราจะมีบริการน้ำดื่มให้ทุกท่านด้วยนะคะตามจุดบูธต่างๆนะครับและนะครับก็จะมีจุดเช็คอินจุดถ่ายภาพให้กับนักเดินนักวิ่งนักปั่นของเราได้ถ่ายภาพเก็บความประทับใจครั้งนี้ไว้ด้วยนะคะตามจุดต่างๆเราจะมี
อำเภอกันเลย
ให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเรายังมีรถแห่ด้วยใครที่ชอบสนุกสนานนะครับ เดินวิ่งปั่นไปเรื่อยๆแล้วท่านจะเจอรถแห่นะครับซึ่งทางทีมงานของเราได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ยังมีกองเชียร์ลีดเดอร์ด้วยใช่ไหมน้อง
นะคะมีเชียร์ลีดเดอร์นะคะพร้อมเชียร์ทุกท่านนะคะในการออกกำลังกายด้วยนะคะ
ครับ ครับโอ้ตามหาอยู่ อ่า
ได้เยี่ยมชมบูธนิทรรศการนะคะ เวชกรณียกิจนะคะของในหลวงของเรานะคะรวมถึงนิทรรศการความรู้ในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะคะหรือเรื่องสโตรกนั่นเองนะคะส่วนโรงทานนะคะจะเปิดบริการนะคะเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ปล่อยตัวไปแล้วเกือบนาทีครับยังบ่ทันหมดเลยครับ
นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะหลังจากที่กลับเข้ามาจากวิ่งแล้ว นะคะเราก็จะทำโรงทานด้วยกันนะคะซึ่งนะคะวันนี้โรงทานของเราเยอะมากๆนะคะมีผู้สนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะคะหรือร้านค้าร้านขายนะคะอสมนะคะเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ ยังไม่หมด
ตำบลวาริชภูมิเองนะคะหรืออำเภอพังโคนอำเภอพิบูลและอำเภอกุดหว้านะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการสนับสนุนโรงทานนะคะให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะเป็นภาพที่สวยงามนะคะอบอุ่นนะคะไปด้วยนะคะเสื้อสีเหลืองนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ร่วมนะคะได้นะคะเนาะแสดงความจงรักภักดีนะคะต่อ
ตัวมันจะสามแล้วเนี่ยอ้าวนี่น้องลาดเดินลาด โอ้มาครบแก๊งมาครบแก๊ง ครับ ยาวเลย ยาวจริงๆแถวยาวไปเลย
ครับผม
ในหลวงของเรานะคะด้วย
ยังนะ
เนื่องจากปีนี้เป็นปีพิเศษหน่อยครับนะเป็นปีมหามงคลฤกษ์นะครับเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนื่องในโอกาส
อ้าวโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
พระราชพิธีมหามงค้ลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ
แข็งแรงนะวิ่งยังวิ่งยังวิ่งอยู่
ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็นอกจากเราจะอิ่มท้องได้สุขภาพดีแล้วอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญกันแล้วนะครับเราก็อย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับขวดน้ำนะครับถุงพลาสติกต่างๆที่เรามา
หมดเลยครับพี่น้อง ทัวร์ไปแล้วสาม สี่นาทีนะนี่ สี่นาทียังไม่หมด หลังมาเริ่มเดินแล้ว
ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะที่เราจะต้องมีการกินนะครับกินน้ำดื่มนะครับกินอาหารว่างให้เรารู้ช่วยกันรักษาความสะอาดเก็บลงถังดำให้ด้วยแล้วก็ในส่วนของขวดน้ำนะครับเราจะมีจุดบริการให้เรา
มาเดินแล้วเดินแล้ว สี่นาทีนะยังไม่หมด
ทิ้งขวดน้ำด้วยนะครับเพราะว่าขวดน้ำเปล่าเราสามารถเอาไปขายแล้วก็เอาไปรีไซเคิลได้นะครับ
นะคะขอต้อนรับนะคะท่านนายกองค์การบริหารท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองลาดนะคะขออภัยนะคะพร้อมทีมนะคะของตำบลหนองลาดนะคะที่มาร่วมกิจกรรมนะคะขอต้อนรับนะคะแล้วก็ขอสวัสดีนะคะทางผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนเทศบาลวาริชภูมินะคะวันนี้นะคะได้พานะคะคณะคุณครูนะคะมาร่วม
ครับ สี่นาทีอ้าว โมแม่จะไปงานอาหารเธอได้วิ่งกับมาอยู่
โรงเรียนมานะคะนักเรียนนะคะมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะไปยังผู้บริหารนะคะทุกโรงเรียนนะคะของอำเภอวาริชภูมินะคะที่
ปล่อยตัวไปแล้ว เกือบห้านาทีครับยังบ่หมดเลยพี่น้อง
สนับสนุนนะคะในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
ยังคาอยู่ที่จุดสตาร์ทอีกนะครับ
เราต้องขอขอบคุณนะคะไปยังทุกส่วนเลยนะคะทุกหน่วยงานนะคะทุกภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะให้งานนี้เกิดขึ้นนะคะทางดีนะคะเวทีรองนะคะเพื่อเราจะเชียร์นะคะนักวิ่งนะคะเข้าสู่เส้นชัยนะคะ
เกือบห้านาทีแล้ว ครับแล่นได้แล่นแล้ว ครับครับครับ น้อง อ้าว ชุดใหญ่ครับมานี่ชุดครับ ทีม ทีมใหญ่ทีมใหญ่มาแล้ว ผู้บริหารเนี่ย
นะคะเรียนเชิญนะคะท่านใดที่ต้องการเก็บภาพบรรยากาศนะคะสามารถถ่ายภาพได้เลยนะคะขอต้อนรับนะคะอสมจากดงคำโพ นะคะ
สุดยอดนะครับอสมจากดงคำโพนะครับ
ยอดนะคะ
วิธีการจะเอารถเข้า